สนับสนุนรายการโดยเบต้ากลูแคนผสมภูคาว ทางเลือกที่ดีกว่าเพื่อสุขภาพของทุกคนในครอบครัว สารสกัดอินทรีย์นิวเคนาโน ป้องกันโรคพืช และสร้างความแข็งแรงให้กับพืชทุกชนิด ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้ก็อยู่กับดิฉันพัชรากันที่มาค่ะ ซึ่งเรานะคะอยู่ในงาน 24 OK ค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็มีผู้นำ4ท่านด้วยกันที่จะเข้ามาสัมภาษณ์กับเราในวันนี้ค่ะ ซึ่งท่านแรกนะคะก็ถือว่าเป็น Platinum Star นั่นเองค่ะ นั่นก็คือคุณสศิออนธนชัยวิสุทธ์ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ถ้าพูดถึงการร่วมงานกับไอยราแล้วนะคะ ถือได้ว่าคุณสศิออนก็เป็น Platinum Star คนหนึ่งถ้าพูดถึงการร่วมงานกับไอยราในครั้งนี้มีความประทับใจยังไงบ้างคะ
ใช่ ค่ะจริงๆต้องบอกก่อนนะคะว่าอย่างแรกเลยเนี่ยธุรกิจบริษัทไอยราแพลเน็ตนะคะเป็นเครือข่ายสีขาวค่อนข้างชัดเจนมากนะคะเลยเป็นส่วนหนึ่งในการที่ทำให้วันนี้ประสบความสำเร็จได้ง่ายมากกับคำว่าตำแหน่ง Platinum Star นะคะเพราะด้วยสินค้าที่ใช่ตอบโจทย์กลุ่มตลาดได้นะคะที่สำคัญเนี่ย ธุรกิจไอยราแพลเน็ตเพิ่งเปิดตัวด้วยมาแรงมากนะคะฉะนั้นเนี่ยจะบอกว่าใครๆก็ทำสำเร็จได้ง่ายๆค่ะเพราะว่าตัวปูเองเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่ไม่เคยทำธุรกิจเครือข่ายมาก่อนนะคะยังสำเร็จได้ขนาดนี้ถือว่ายอดเยี่ยมมากๆค่ะ
แล้วมีแผนการทำธุรกิจอย่างไรให้ประสบความสำเร็จที่จะแนะนำคุณผู้ชมบ้างคะ
ค่ะจริงๆไม่ยากเลยค่ะก่อนอื่นเลยเนี่ยเริ่มจากก้าวแรกนะคะคือการเรียนรู้ระบบค่ะเพราะว่าธุรกิจบริษัทไอยราแพลเน็ตทุกวันนี้ก็คือมีระบบไอยราอะคาเดมี่นะคะระบบไอยราอะคาเดมี่เนี่ยจะสอนให้เรารู้วิธีการทำงานนะคะเริ่มตั้งแต่1 2 3 4 5 6เป็นกระบวนการนะคะจะบอกว่าการทำงานแบบกระบวนการสามารถทำให้เราสำเร็จได้ง่ายๆค่ะ
และนี่ก็คือความคิดเห็นนะคะจากทางด้านของคุณสศิออนเป็น Platinum Star คนหนึ่งของไอยราขอบคุณมากค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
คุณผู้ชมคะและอีกหนึ่งท่านค่ะที่ประสบความสำเร็จกับไอยรานั่นก็คือทางด้านของคุณเอกพงษ์ใจสมค่ะเป็น Platinum Star อีกท่านหนึ่งนะคะเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะถ้าพูดถึงการร่วมงานกับไอยราแล้วเป็นยังไงบ้างคะประทับใจตรงไหนจุดเด่นของไอยราคืออะไรบ้าง
ครับที่ได้เข้ามาร่วมงานกับบริษัทไอยาลาแพลเน็ตนะครับ ธุรกิจขายตรงสีขาวเราพยายาม แสวงหานะครับบริษัทใดบริษัทหนึ่งที่ช่วยในเรื่องของการพัฒนาระบบครับผมมาเจอไอยราที่นี่ครับประทับใจมากๆเลยนะครับเขาบอกว่าธุรกิจนี้หัวใจสำคัญอยู่ที่คน ถ้าเราสามารถที่จะสามารถพัฒนาคนได้ เราก็สามารถประสบความสำเร็จในธุรกิจนี้ได้ ไอยราเรามีสถาบันไอยราอะคาเดมี่ที่สามารถเป็นคานผ่อนแรงให้ผมสามารถที่จะนำองค์กรนำทีมงานเข้ามา แล้วทุกคนสามารถผลิตเป็นนะครับผลิตผลของระบบที่สามารถไปทำงานต่อเนื่องได้นะครับ นี่แหละครับคือความประทับใจของไอยราพลาเน็ตที่ผมประทับใจและเลือกที่นี่ครับ
และทำยังไงคะถึงให้ประสบความสำเร็จเป็น Platinum Star ได้ในไอยาลาในครั้งนี้ค่ะ
ครับสิ่งแรกนะครับที่ผมมีไว้เสมอนะครับก็คือต้องมีความเชื่อมั่นในตัวเราเองก่อนว่าเราสามารถพิชิตเป้าหมายพิชิตความสำเร็จได้ และสิ่งที่สำคัญครับเราต้องเข้าใจในทีมงานในองค์กรของเราครับ การที่เขามีความฝันเขามีเป้าหมายครับ เราจะพาเขาไปสู่เป้าหมายยังไงนั้นนะครับ เราต้องมาดูที่ว่านะครับ จุดมุ่งหมายหรือเขาเรียกว่าองค์ประกอบในระบบเนี่ยสามารถที่จะทำให้เขาประสบความสำเร็จได้หรือเปล่า ผมทุ่มเททั้งหัวใจแล้วพาเขาเข้าสู่ระบบ แล้วองค์กรก็ประสบความสำเร็จในที่สุดครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะนี่ก็คือความคิดเห็นอีกหนึ่งความคิดเห็นจาก Platinum Star ของไอยาราต้องขอขอบคุณคุณเอกพงศ์มากค่ะ คุณผู้ชมคะตอนนี้ดิฉันก็อยู่กับอีกหนึ่งท่านค่ะที่เป็น Platinum Star กับไอยารานะคะที่ประสบความสำเร็จในครั้งนี้ค่ะนั่นก็คือคุณสอนวิสิทธิ์เศรษฐีวรชัยกุลค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ถ้าพูดถึงการร่วมงานกับไอยาราแล้วทางด้านของคุณเองมีความรู้สึกดีใจหรือว่าความรู้สึกภาคภูมิใจยังไงบ้างคะ
ครับสำหรับบริษัทไอยาราเนี่ยที่ผมเข้ามาร่วมเนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นบริษัทขายตรงที่เรียกว่าเขามีปรัชญาคือธุรกิจสีขาว ซึ่งเราเห็นน้อยมากในธุรกิจเครือข่ายนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เราเข้ามาร่วมจอยกับเขาเนี่ยเราได้สัมผัสเลยว่าเขามีความมุ่งมั่นในการสร้างธุรกิจนี้อย่างจริงจังนะครับแล้วเราก็รู้สึกว่าเราเลือกบริษัทได้ถูกต้องแล้วในการที่เราเข้ามาร่วมกับไอยาราแพลเน็ตครับ
แล้วทำยังไงคะถึงได้ประสบความสำเร็จเป็น Platinum Star กับไอยาราในครั้งนี้ช่วยแนะนำคุณผู้ชมหน่อยค่ะ
ครับ ตำแหน่งที่ผมได้ในตำแหน่ง Platinum Star เนี่ยเรียกว่าถือว่าเป็นก้าวแรกในการที่ทำธุรกิจที่เราจะไปสู่เรื่องของ Passive Income คืออิสรภาพทางเรื่องของการเวลาเรื่องของการเงินอะไรต่างๆเลยเนี่ยหลักการง่ายๆคือสิ่งแรกเลยที่เราต้องมีคือเราต้องเชื่อตัวเองก่อนว่าตัวเองเราทำได้ก่อนนะฮะอันที่สองเนี่ยเราต้องส่งต่อความเชื่อมั่นให้กับทีมงานเราว่าเฮ้ยแต่ละคนคุณสามารถทำได้นะ ทุกคนทำได้เหมือนกันหมดนะฮะโดยการที่เราเอาทุกคนเนี่ยเข้าสู่ระบบในการเรียนรู้ซึ่งถ่ายทอดความรู้นี้เป็นรุ่นสู่รุ่นกันนะฮะพอถ่ายทอดต่อปุ๊บเกิดอะไรขึ้นครับเกิดเรื่องของการทำงานอย่างมีแรงดึงดูดก็เลยทำให้เราสามารถประสบความสำเร็จได้อย่างรวดเร็วครับผม
ค่ะคุณผู้ชมคะและนี่ก็คืออีกหนึ่งท่านในความคิดเห็นของ Platinum Star ในครั้งนี้นะคะขอบคุณค่ะ คุณผู้ชมคะและอีกหนึ่งท่านสุดท้ายค่ะที่เป็น Platinum Star ของไอยารานะคะ นั่นก็คือคุณชดานิพันธ์อิฐานูปทานะค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ถ้าพูดถึงการร่วมงานกับไอยาราแล้ว คุณพี่เองมีความรู้สึกดีใจหรือว่าภาคภูมิใจยังไงบ้างคะ
ก็ภาคภูมิใจมากๆนะคะ ก็คือว่าที่เราได้มาอยู่ธุรกิจขายตรงสีขาว ที่เน้นกฎจรรยาบรรณพี่หามาตั้งนานแล้วเนาะเพราะว่าเคยทำธุรกิจเครือข่ายมาหลายเครือข่าย แต่ทีเนี้ย มันก็ไม่เพสิทธิ์ไม่ได้สักทีนึง แต่พอมาเจอธุรกิจขายตรงสีขาวของอายราแพนเน็ตเนี่ย มีความรู้สึกว่าภาคภูมิใจมากๆ ภาคภูมิใจแทนพี่น้องชาวไทยทุกๆคนที่ได้เข้ามาร่วมงานด้วยกันนะคะ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือดีใจที่ได้เข้ามาร่วมงานกับ 24 โอเคนะคะค่ะ
นอกจากนี้ค่ะทางด้านของคุณพี่เองเป็นถึง Platinum Star ของไอยารา เรามีวิธีการแนะนำยังไงคะให้วางแผนในการเป็นผู้นำที่ประสบความสำเร็จค่ะ
ก็ การวางแผนวางเป้าหมายไว้ก็คือถ้าเราอยากจะสำเร็จก็คือต้องทีมงานต้องสำเร็จไปด้วยนะคะ ถ้าสมมติว่าพี่ตั้งเป้าหมาย สำเร็จแค่ เดือนละแสน ที่เป็นไปไม่ได้เลยที่ทีมงานจะสำเร็จเดือนละแสนล้าน แต่พี่ตั้งเป้าหมายตัวเองไว้ก็คืออีก3 ปีข้างหน้าพี่จะต้องมีรายได้เดือนละล้านค่ะ
คุณผู้ชมคะและทั้งหมดนี้นะคะก็คือความคิดเห็นจาก 4 ท่านผู้นำของ Platinum Star ไอยาลาที่เราได้มาสัมภาษณ์กันในวันนี้ค่ะ และวันนี้นะคะ เวลาของรายการขับเงินล้านก็หมดลงแล้วค่ะ พบกับดิฉันพัชรากันที่มาได้ใหม่สำหรับวันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ